91 รู้ทัน รู้ทาง
สวัสดีค่ะอาจารย์กำธรค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาคุณปิยดาครับ
โอ้เสียงอาจารย์ไกลไกลค่ะ
เสียงอาจารย์
ใช่แหละครับ
<laughs> เบามาก
เหมือนเราอยู่ใกล้กันมากเลยค่ะ
ไม่อยู่ในกรุงเทพใกล้ๆนี่แหละครับ
โอ้เหรอคะอาจารย์
อ๋ออาจารย์ใช้อุปกรณ์เสริมป่ะคะใช้
small talk หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับวันนี้ใช้สมอง
สมาร์ทโฟน
อ๋อ
อ๋อเสียงค่อนข้างเบาค่ะอาจารย์
อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะสามารถพูดคุยนะสายสดกันได้หรือเปล่านะคะ
ลองดู
ครับครับผม
นะ ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็มาถึงคำถามฝากก่อนแต่ว่าสายสดนี่ยังเข้ามาได้เลยนะคะที่หมายเลข1644ปรึกษากับอาจารย์กำธรสดๆตรงนี้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น1644หรือว่าจะเป็น029410847ถึง50โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไปที่คำถามฝากกันก่อนนะคะอาจารย์คะ ทางคุณสุระนี่ถามมาค่ะว่ากรณีนะคะทางกรมบังคับคดีประกาศขายบ้านแล้วก็ที่ดินนะก็เลยมีข้อสงสัยว่าถ้าเราซื้อบ้านหลังนี้อย่างเช่นพวกโซฟาตู้เตียงพัดลมเพดานที่อยู่ในบ้านเนี่ยถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ในการขายทอดตลาดนะครับ
ค่ะ
เจ้าที่ก็จะประกาศว่าขายมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือที่ดินนะครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยเจ้าของก็จะทรัพย์สินที่เป็นประเภทที่เก็บไปได้เอาไปได้นี่นะครับ
ค่ะ
เจ้าของก็จะเอากลับไปนะครับ
ค่ะ
น้อยนักที่จะ ของที่ใช้ประจำบ้านที่เก็บไว้นี่นะครับ
ค่ะ
แต่
จะทิ้งไว้ใช่ไหมคะอาจารย์
โดยหลักแล้วการซื้อจะทิ้งไว้โดยเขาจะประกาศว่าจะซื้อขายอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
สิ่งปลูกสร้างหรือที่ดินนะครับ
ค่ะ
ของเล็กๆน้อยๆถ้าไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีค่ามากมายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้แจ้งประกาศขายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
การซื้อตรงนั้นเราก็สามารถ
ค่ะ
ซื้อแล้วก็ยึดว่าได้ทั้งหมดนะครับผม
ค่ะ
อืม
ยกเว้นแต่ว่าของที่มีค่าจำนวน ที่มีราคาสูงๆนะครับ
อ๋อค่ะ
เขาก็คงไม่ได้ขายพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะ นอกจากว่าเพราะในการยึดนี่นะครับก็จะ แยกต่างหากสิ่งไหนที่เก็บไปได้ขนไปได้นะครับเขาก็จะเก็บไปรักษาไว้ที่กรมบังคับคดี
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ประเภทตู้ เตียงทีวีต่างๆนะครับ
ค่ะ
เขาเก็บไปแล้วนะเขาก็ไปขายทอดตลาดต่างหาก
อ๋อขายทอดต่างหากนะฮะ
นะครับ ใช่ครับตัวบ้านก็จะตัวบ้านจะมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
จะขายทอดตลาดเพราะฉะนั้นจะดูในหนังสือ ของกรมบังคับคดีที่จะแจ้งว่าประกาศขายมีอะไรบ้าง
อ่าค่ะก็ส่วนใหญ่ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการประกาศชัดเจนถ้าขายเฉพาะบ้านพร้อมที่ดินก็เฉพาะบ้านพร้อมที่ดิน
นะครับ นะครับ บ้านพร้อมที่ดินใช่ครับ
ค่ะแต่
พวกอย่างอื่นก็จะเก็บไปแล้วพวก
อ่า
ตู้เก้าอี้ทีวี
อืม
อ่า
พวกอย่างนี้ก็จะเก็บไปแล้วก็ไปขายต่างหากอีกทีหนึ่งครับผม้
โอ ขายต่างหากอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
สมมุติว่าเราโดน บังคับคดีในการขายทรัพย์สินนะฮะเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบ้านเนี่ยก็จะมีตู้โซฟาเตียงนะฮะเราสามารถขนย้ายไปก่อนได้ไหมคะอาจารย์ถ้าเกิดว่ามีการบังคับจากกรมบังคับคดีแล้วเนี่ยเราสามารถเคลื่อนย้ายออกจากบ้านได้หรือเปล่าคะ
ครับ คือต้องดูอย่างนี้ครับ เจ้าหน้าที่เวลามาบังคับคดีจะมายึดทรัพย์นี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะ เขียนไว้เลยนะครับว่า ทรัพย์สินมีอะไรบ้าง
อ๋อ
อืม
นะครับถ้าเขาระบุว่าตู้เตียงวงทีวีต่างๆถ้าเขายังไม่เก็บไปนี่นะครับ
ค่ะ
เวลาประกาศขายก็ต้องประกาศบอกว่ามีตู้มีเตียงมีเก้าอี้อะไรก็วางไปนะครับ
อืม
ถ้าเขาระบุว่าเรียบร้อยแล้วเราขนออกไป เรามีความผิดด้วยนะครับ
โอ
มีความผิดทางอาญาด้วยนะครับที่ว่า
้ ค่ะ
ของที่เจ้าพนักงานบังคับคดี เก็บไว้ให้เรารักษาไว้แล้วเราเอาไปประโยชน์ของเราเสีย อย่างนี้ก็มีความผิดนะครับ
ค่ะ มีความผิดนะฮะ
อื
อืมค่ะ
ม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลตรงนั้นเวลาเขาจะขายก็จะบอกไว้ว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ คือเขาจะระบุไว้ชัดเจนเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ค่ะนะคะผ่านไปสำหรับคำถามแรกต่อด้วยคำถามคุณสุพจน์ค่ะคุณสุพจน์นี่มีอาชีพขับรถแท็กซี่นะปรึกษาแบบนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราขับรถไปแล้วปรากฏว่าไปรับผู้โดยสารคนหนึ่งขับไปเรื่อยๆเจอด่านค่ะตำรวจก็ขอตรวจสอบภายในรถปรากฏว่าไปตรวจสอบที่ตัวของผู้โดยสารคนนี้เจอว่ามียาเสพติดไว้ในครอบครองคุณสุพจน์บอกว่าเอ๊ะแบบนี้เราในฐานะผู้ขับขี่รับเข้ามาเนี่ยจะมีความผิดด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ผู้ ขับรถแท็กซี่นี่นะครับ ต้องไม่ได้เป็น ผู้ร่วมกระทำความผิดกับผู้โดยสาร นะครับผม
ค่ะ
เราขับรถสาธารณะเราไม่ทราบว่าผู้โดยสารจะมียาเสพติดหรือมีอาวุธอะไรไว้ในครอบครองนะครับเพราะฉะนั้นผู้โดยสารผู้ขับรถแท็กซี่นี่ไม่มีความผิดที่ว่า คน โดยสารนั่งไปด้วยมียาเสพติดไว้ในครอบครองนะครับ
อืมค่ะคืออย่างที่หลายท่านอาจจะเคยสอบถามมาก่อนหน้านี้เหมือน
แต่
ค่ะ
ว่าที่อาจารย์เคยแนะนำว่าถ้าเกิดว่าตำรวจอาจจะเชิญไปสอบปากคำ
ครับ
อืม
ไม่มีข้อเกี่ยวข้องอะไรก็ปล่อยตัวไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ได้ครับนอกจากว่าเอาละร่วมกัน กระทำความผิดเราต้องตรงนี้ก็ว่าไปแล้วแต่ข้อเท็จจริงนะครับ
อืม
แต่ถ้าในกรณีเป็นรถ
ค่ะ
ส่วนบุคคลนะครับ เจ้าที่อาจจะตั้งข้อหาร่วมกันได้นะครับว่า
อ๋อ
อ๋อ
คุณอาจจะร่วมกัน
ค่ะ
ในการครอบครองยาเสพติดแม้ว่า คนขับไม่ได้ อยู่ในตัวคนขับอาจจะอยู่ในคนใดคนหนึ่งในรถโดยสารที่คุณคนขับไปด้วยกัน อย่างนี้อาจจะตั้งข้อหาร่วมกัน4
อืม
คน 5 คนอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในรถนั้นอาจจะร่วมกันครอบครองยาเสพติด
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าในกรณีที่เป็นรถขับรถสาธารณะ รถโดยสารรถแท็กซี่อย่างนี้นะพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะตั้งข้อหาว่าคนขับรถแท็กซี่มีความผิดร่วมกัน ครอบครองยาเสพติดคงไม่ได้นะครับผม
อืม
อ๋อ
ครับต้องแยกตรงนี้กันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ชี้แจงไปตามข้อเท็จจริงเราไม่รู้
ค่ะ
ได้ครับเราไม่
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทราบเราเป็นคนขับรถสาธารณะ
ค่ะ
เราไม่ทราบว่าคนขับจะมีอะไรบ้างเราไม่สามารถที่จะไปค้นตัวก็ได้ว่าก่อนที่คุณจะขึ้นรถผมเนี่ยนะให้ผมตรวจสอบ
อืม อืม
ในกระเป๋าก่อนนะ
อ่
ค่ะ
ว่าคุณมีอะไรไว้หรือเปล่ามันทำไม่ได้ครับ
า no นะโชเฟอร์แท็กซี่ไม่สามารถทำได้นะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลตรงนั้น ตรงนั้นไม่ต้องกังวลว่า
ค่ะ
คุณจะมีความผิดด้วยไม่มีความผิดด้วยนะครับผม
อ่า
ค่ะ
ค่ะเพราะนั้นก็อยู่เรื่องของการชี้แจงไปตามข้อเท็จจริงนะคะ
นะครับ ใช่ปฏิทินเป็นยัง
ค่ะ
ค่ะ
ไงครับ
มีสายสดมานะฮะจากคุณศักดิ์ค่ะอยากจะสอบถามอาจารย์เรื่องของการประกันภัยรถยนต์นะคะสวัสดีค่ะคุณศักดิ์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
ในกรณีที่ผมโดนรถยนต์คันอื่นมาชนนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ผมเอาไปซ่อมอู่ คงเป็นอู่ที่รู้จักกันกับประกันภัยนะครับ
ครับ
แล้ว เขาให้ค่าชดใช้ผม ค่าจอดซ่อมรถเนี่ยผมเป็นรถแท็กซี่นะครับ
ครับ
วันละ500รวม
ครับ
ประมาณสัก12 วันนะครับ
ค่ะ
แล้ว ในผมมองดูแล้วว่า รถเนี่ยซ่อมประมาณสัก ตีสัก30,000นะครับ แล้วเขาก็เอา เล่มบัญชีที่เขาจะดำเนินการเองนะครับ เพื่อที่จะไปเบิกตังกับ บริษัทประกันภัยนะครับคือผมเป็นฝ่ายถูกนะครับ
ครับ
แล้ว ตังออกมาประมาณ 90,000 นะครับ
อืม
ครับ
และเขาก็เบิกส่วนนั้นไป ที่จริงแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องดำเนินการหรืออะไรยังไงนะครับ
ส่วนต่างไปอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วผม
เบิกก็เบิกส่วนต่างไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนต่างนะครับ
แล้วจะไงครับ
ฮัลโหลครับผมไม่ค่อยได้ยินเลย
ค่ะคุณศักดิ์ทีนี้เขาเบิกไปแล้วแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ
เขาเบิกไปแล้วครับแล้วเขาจะให้ผมผมก็เอาเล่มบัญชี
ค่ะ อ่า
ไว้กับเขา นะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็เบิกไปแล้วอะครับ
พอ เขาเบิกไป90,000แล้วเขาให้ส่วนหนึ่งกับคุณศักดิ์ด้วยปะคะ
เราเท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่อะครับไม่คือส่วนที่เขาให้ผมอะผมก็ไม่รู้อะนะครับคือค่าเสียเวลาผมวันละ500อะครับ
ค่ะ 512 วัน
ประมาณสัก 6,000เนี่ยครับประมาณนั้นนะฮะ
6,000
ค่ะ
6,000บวกค่าซ่อม30,000ก็ประมาณแค่เกือบ40,000แต่เขาเบิกไป 90,000ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะหมายถึงอยากจะรู้ว่าส่วนต่างตรงนั้น
อ่าผมสามารถจะ
อยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ผมสามารถจะเรียกร้องได้หรือไม่หรืออะไรยังไงครับ
แล้วใครเป็นคนเบิกไปล่ะครับ
ก็เป็น
ใครเบิกคะ
เจ้าของอู่ครับเจ้าของอู่ทำ
เจ้าของอู่ที่
ที่
เราไปซ่อมอย่างนั้นใช่ไหม
ผมเอารถไปซ่อมอะครับ
คือโดยหลักแล้วมันต้องได้กับตัว
เดี๋ยวนะครับอาจารย์ครับผมไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
คุณนะ
คุณศักดิ์เดี๋ยวฟังทางหน้าไมค์ดีไหมคะ ฟังทางวิทยุนะคะ
วิทยุเหรอครับวิทยุ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวทิ้งคำถามไว้นะ
ได้ครับได้ครับ
ได้
คะ
สัญญาณค่อนข้างไม่ชัดนะคะค่ะอาจารย์
ก็หลักแล้วผู้ รับประกันผู้ประกันภัยนี่นะครับเราเป็นฝ่ายถูกนะครับเราก็ต้องได้รับประโยชน์ได้รับค่าเสียหายต่างๆนะครับ เจ้าของอู่นี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินส่วนต่างไปนะครับ
ค่ะ
มันต้องคืนให้กับ ตัว เราที่เสียหายนะครับต้องไปเรียกร้องมาจากคนที่เบิกเกินสิทธิ์ ที่จะ ได้รับเงินค่าเสียเวลาต่างๆไปนะครับเพราะเราเสียหายนะครับอู่นี่ปัญหาว่าเป็นเจ้าของรถด้วยหรือเปล่านะครับคือถ้าเจ้าของอู่ลักษณะที่คุยฟังเมื่อกี้นี่นะครับน่าจะเป็นเพียงที่เราเอารถไปซ่อม
ค่ะ
แล้วนี้นะครับเพราะว่าเขามีสิทธิ์ ที่จะรับเงินส่วนต่างที่เบิกไปแทนที่จะได้กับคนขับ ผู้ที่ถูกชนโดยตรงเนี่ยครับ ก็ต้องไปเรียกร้องจาก
อืม
คนที่รับเงิน ส่วนเกินไปนะครับ
ค่ะ
อืม
เอาแล้วถ้าเขาเบี้ยวไม่ให้อะไรอย่างนี้อาจารย์ทำยังไง
ต้อง
ค่ะ
ดีคะ
ฟ้องร้องนะครับผม
ต้องฟ้องร้องต้องไปฟ้องร้องเอาเองใช่ไหมคะอาจารย์
ฟ้องร้องนะคะ
ใช่ครับต้องไปฟ้องร้องเลยเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไป
ค่ะ
อ่า
รับคุณไม่ได้ผู้เสียหาย คุณเป็นเพียงที่รับซ่อม
อ่า
เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปเรียกไล่ออกจากเจ้าของอู่คนที่รับเงินส่วนต่างที่แทนที่จะได้กับเรานะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ต้องไปว่าไปนะครับเพราะบริษัทเขาจ่ายแล้วนะครับบริษัทประกันภัยเขาจ่ายตามเงื่อนไขตามกรมธรรม์ตามสัญญาที่ต้องจ่ายแล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญคนที่แทนที่เราผู้เสียหายจะได้รับกลายไปเป็น เจ้าของอู่ที่เราไปเข้า
อื
อื
ม
เอาส่วนเกินไปนะครับ
ม
ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเงินไปนะครับเขาไม่ได้
ค่ะ โอ้
ค่ะเราก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบไปเลยนะคะ
ผู้ เสียหาย ใช่ครับก็ต้องไปไล่เบี้ยเองต้องไปว่ากันนะครับถ้าฟังคนจริงว่าเขารับไปได้จริงๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคุณศักดิ์ก็อาจจะ ไม่ทราบรู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ
นะก็เห็นบอกว่าจะดำเนินการแทนให้ก็คิดว่าคงไม่มีอะไร
ครับ
อืม
นะแต่ว่าคำถามที่คุณศักดิ์ถามมาว่าเรียกร้องได้ไหมเรียกร้องได้เลยนะคะ
ค่ะ
เรียกร้องได้ครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสิทธิของคุณจะต้องได้รับไม่ใช่ว่าเจ้าของอู่จะรับไปเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้ให้อาจารย์ได้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะก่อนพักไปนะดูข้อมูลขอความช่วยเหลือนะจากสองท่านคุณชัยมงคลนะคะบอกว่ารถสายหม้อน้ำรั่วค่ะจอดอยู่ถนนอโศกดินแดงขาออกนะเลยแยกแม่พระไป300เมตรก่อนถึงซอยทับสุวรรณเล็กน้อยนะคะแท็กซี่ชมพูคาดดำททหารพพาน7887ค่ะ
ค่ะแล้วก็ เลยมาอีกสักนิดนึงก็จะเจอรถของคุณประทีปจอดเสียขอความช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะคะรถจอดอยู่พระราม 9ฝั่งขาออกค่ะเลยแยกผังเมืองไป50เมตรเป็นรถยนต์อีซูซุแวนสีบลอนเทานะคะกไก่ขไข่7042สระบุรีอาการเป็นอย่างนี้ค่ะขับมาดีๆแล้วก็ดับเครื่องดับไป
ค่ะ
สตาร์ทอีกทีหนึ่งไม่ติดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาการแบบนี้แก้ไขกันยังไงท่านใดพอจะทราบแวะไปช่วยหน่อยค่ะ
ใกล้ๆกันเลยนะสองคันแต่ว่าขออีกหนึ่งคันละกันค่ะจากคุณทองคำนะคะลืมกุญแจไว้ภายในรถเป็นรถเก๋ง
ใช่ค่ะ
Toyota Vios สีดำนะคะยอหญิงออ่าง5603กรุงเทพจอดรับความช่วยเหลืออยู่รังสิตนครนายกนะช่วงคลอง3ตรงข้ามกับโรงเรียนโชคชัยรังสิตนะท่านใดอยู่ใกล้ไปช่วยเหลือกันค่ะ
กับในช่วงของ 91 รู้ทันรู้ทางมีสายสดเข้ามาจากคุณสุรชัยค่ะ
ค่ะ
อยากจะปรึกษาอาจารย์เรื่องของปัญหาบัตรเครดิตนะคะสวัสดีค่ะคุณสุรชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สอบถามนิดนึง
ค่ะ
อ่า ฮัลโหลครับ
เชิญได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
คือว่าบัตรเครดิตอ่ะเขาฟ้องมาครับ แต่เขาฟ้องตั้งนานแล้วแต่เขามีใบศาลใบอะไรมาแต่ ผมไม่ได้ไปขึ้นศาลนะครับ แล้วผมอยู่ทางกรุงเทพแล้วก็ส่งไปที่บ้านนอก แล้วทีนี้ก็ไปถึงกรมบังคับคดีอะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้กรมบังคับคดีก็มาอายัดเงินเดือนนะครับ คือ 30% โบนัสอีก 50% ก็คือรายได้ส่วนของโอทีอะไรก็ 30% นะครับ แล้วก็เป็นโบนัสอีก 50% แต่ทีนี้ผมอยากถามว่า ก็คืออยากจะก็ผมจะจ่ายอยู่แต่ว่าทีนี้มันเป็นเงินเยอะไปอะฮะก็คือผมอยากจะผ่อนจ่าย
อ่า
ทีนี้จะได้นะครับหรือว่ายังไงครับผม
ค่ะ อยากจะผ่อนจ่ายค่ะอาจารย์เจรจากันได้อีกรอบหนึ่งไหมฮะ
ครับผมแต่ก็ว่าจะจ่าย ครับผมแต่
ก็
ค่ะ
ว่า
ตอนนี้ ตั้งเรื่องบังคับคดีแล้วยึดทรัพย์และยึดเขาเรียกอายัดเงินเดือนแล้วนะครับ
ครับผม
อายัดเดือนเดือน 30% ของเงินเดือนแล้วก็โบนัสอีก 50% ของที่รับมาแต่ละปีแต่ละครั้งอะไรก็ว่าไปนะครับก็คดีแพ่งนี่นะครับ
ครับผม
มันก็สามารถเจรจาตกลงกันได้ตลอดเวลาแหละครับมันอยู่ตรงที่ว่าโจทก์เขาจะยอมหรือเปล่านะครับ
อืมค่ะ
ณเวลานี้ก็ถือว่า โจทก์เขา อายัดเงินเดือนเขาได้เปรียบแล้ว นะครับก็อย่างน้อยถ้าไปเจรจาผ่อนกันข้างนอกก็ไม่ทราบว่าคุณสุรชัยจะ
อืม
จ่ายตาม ข้อตกลงกันหรือเปล่านะครับแต่ในกรณีที่โจทก์เขาอายัดเป็นเดือนเนี่ย ตราบใดที่คุณสุรชัยทำงานอยู่นะครับ เขาสามารถได้รับประกันได้รับประกันแน่นอนเลยว่า จะได้รับชำระหนี้ทุกเดือนทุกเดือนอย่างน้อยก็เงินเดือน 30% ตลอดไปนะครับแล้วก็อาจปีหนึ่งอาจจะมีโบนัสเพิ่มขึ้นมา ถ้า การจะไปเจรจา ถ้าได้น้อยกว่าตรงที่เขาอายัดนี่นะครับ ผมว่าโจทก์ก็คงจะ ยอมยากนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่า เขาได้ตามจำนวนที่ อายัดทุกเดือนแล้ว
อืมเป็นหลักประกันไปแล้ว
อืม
นะครับ
เรียบร้อยได้แน่นอน
รับประกันไปแล้วมันรับประกันมั่นคงกว่าครับ
อ่า
คือเขามั่นคงกว่าถ้าคุณบอกกระจายต่ำกว่าเงินเดือนที่เขาอายัดไว้
ครับผม
โจทก์ก็คงไม่ยอมนะครับ
ครับผม
อืม
นะ
ค่ะ
คือผมรับประกันได้เลย ไม่มีโจทก์ไหนที่จะยอมว่าเอาละเช่นณวันนี้อายัดเป็นเดือนเขาได้รับเดือนละ 30,000 พูดง่ายหลักง่ายๆแล้วกันแต่ถ้า
ค่ะ
ครับ
คุณบอกจะไปเจรจาขอผ่อนเดือนละ 20,000 อย่างนี้ แล้วโจทก์ไหนเขาจะยอมล่ะครับ
ครับผม
อืม
โจทก์อาจจะยอม นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโจทก์เขาส่วนมากก็จะมีอัตราที่ต่อรองแล้วนะครับณเวลานี้ก็อายัดเป็นเดือนเรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็คือ
คือ
อืม
ก็เป็นไปตามที่เขาอายัดเราก็ไปยื่นแบบ
ถ้าก่อนที่จะมันไม่มีอายัดเป็นเดือนเนี่ย
ให้ ชำระน้อยหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่ได้แต่
ก็อาจจะได้น้อยหน่อยแต่มันเป็นเงื่อนไข
อยู่ที่ว่าจะไปเจรจากับเขาได้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
มันเป็นเงื่อนไขของการอายัดเป็นเดือนหลักปฏิบัติทั่วไปของ การบังคับคดีของเจ้าพนักงานบังคับคดีครับ
ครับผม
ว่าเป็นเดือนต้องอายัดกี่เปอร์เซ็นต์ โบนัสต้องกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ แล้วเราต้องไปเจรจากับกรมบังคับคดีหรือว่ากับ ฝ่ายโจทก์ครับ
โจทย์ครับก็ อันดับแรกก็อาจจะไป คุยกับโจทย์ก่อนนะครับ
ครับผม
ไปขอว่าโจทย์ก็จะ ว่าอย่างไรขอเจรจากันได้ไหมยอมลดอีกนิดได้ไหมขอความ
ผ่อนสักเดือนละ 3,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ย
เอ็นดูสงสารหน่อย เดือนเท่าไหร่พอไหวไหมครับเราจำเป็นเดือดร้อนอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าโจทย์บอกอัน ไม่มีปัญหาก็ไปลองไปคุยให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับว่าเนี่ยตามที่เรามาเจรจาตกลงกับโจทย์และโจทย์ก็ตกลงเห็นด้วย จะขอผ่อนเดือนละเท่านี้แล้วก็จะนั้นขอหักเดือนละเท่านี้นะครับก็ไปคุยได้อีกครั้งหนึ่งกับเจ้าพนักงานบังคับคดีครับผม
อืมค่ะ
ครับผม
นะครับแต่อันดับแรกต้องคุยกับโจทก์ก่อนนะครับเพราะโจทก์ก็เป็นผู้ฟ้องคดี
ค่ะคุณสุรชัยมีอะไรจะสอบถามอาจารย์เพิ่มเติมไหมคะ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงคือผม
ครับ
อยากจะ รู้เป็นข้อมูลนะครับคือเกี่ยวกับคือผมข้ามไปฝั่งลาวนะครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ฟังอยู่ค่ะ
แล้วผม ไปข้ามไปแล้วไป สองคน แต่ทีนี้ผม ได้ซื้อบุหรี่มา ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ค่ะอ่ะ
ครับได้อยู่
แล้ว
ฟังอยู่นะคะ
ครับ
ซื้อบุหรี่มาสาม แคตตอนก็คือสามแพ็คใช่ไหมครับ
สามแพ็คครับ
ครับผมแล้วทีนี้ก็คือเพื่อนนะเขาถือมาสองอันแต่ผมถือมาอันนึง
ค่ะ
แต่ทีนี้พอมา ข้ามมาแล้วก็ ไม่มีอะไรก็คือ นั่งรถมาด้วยกันแล้วก็ขับออกมา แล้วก็ มาก็จะออกจังหวัดหนองคายมีเจ้าหน้าที่ เขาขับรถมาปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาขอตรวจค้น
ครับ
แล้วเขาก็มาตรวจค้นว่าซื้อของมาเกินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เอาไปที่กรมสรรพสามิตนะครับ
อืม
แล้วเขาก็ว่าพวกผมมาซื้อบุหรี่มาเกิน
ค่ะ
ครับ
แล้วผมก็ได้สอบถามเขาว่าเขาให้ถือมาได้คนละกี่อัน
เท่าไหร่
เขาบอกว่าให้ถือมาได้คนละสองอัน
ครับ
แต่ทีนี้ ผมก็บอกว่าถ้างั้นเราก็ไม่เกินแล้ว เขาก็บอกว่าก็ไม่ได้เกินก็ว่าถือมาคนละสองอันได้ เขาถือมาสามอันก็คงไม่น่าจะเกินเขาบอกว่าถ้าไม่เกินก็ไปคุยกันที่ เจ้าหน้าที่แล้วกันพอไปที่โน่นแล้วเขาบอกว่าถือมาเกิน อย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วมันจบยังไงคะเหตุการณ์
แล้ว
ก็คือ
ตรงนั้น
เขาปรับด้วยไหม
จบก็คือก็ เสียค่าปรับไปอะครับ10,000 กว่าบาท
ครับ
แล้ว
ก็
อย่างนี้มันจะเกินได้ไหมฮะหรือว่ายังไง
มันอยู่ที่ระเบียบของ เจ้าที่ด่านนะครับว่าเขาอาจจะ อารมณ์มารวยการว่าการที่ เงื่อนไขว่าซื้อมาเท่าไหร่ก็บางครั้งซื้อมามากเกินไปถือว่าเอาไปจำหน่ายนะครับแต่ถ้าซื้อมาเพื่อเอามาใช้อุปโภคบริโภคตนเองเนี่ยนะครับก็อาจจะให้ตามเงื่อนไขที่
ครับผม
กรมเจ้าหน้าที่เขา ตกลงกันว่าเงื่อนไขว่า คนเราจะไปเหมือนกับซื้อเหล้าเหมือนกันเอาคนละไม่เกิน4 ขวดนะครับ
ครับ
หรือเป็นการอารมณ์มารวยกันแต่ถ้าเกิดจากนั้นแล้วก็ต้องถูก กักหรือถูกเก็บไว้นะครับต้องเสียค่าปรับต้องเสีย
ครับ
โทษอะไรว่าไปตามกฎหมายนะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้คือมันอาจจะเป็นไปตามเงื่อนไขของเจ้าที่กรมสรรพสามิตนะครับว่า ไม่เกินคนละเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกินแล้วมันก็ต้องมีโทษตามที่กฎหมายตามที่เจ้าที่เขาแจ้งมาแหละครับ
ค่ะ
อืม
ครับผม อย่างนี้เราไปสองคนอย่างเงี้ยเขาให้ถือคนละสองแต่เราถือมาสามอย่างเงี้ย
ก็ถ้าสองคนละสองก็มันไม่เกินสี่อยู่แล้วนะครับ
ถือว่า ถือว่าเกินไหมครับ
อืม
แต่ว่าอาจารย์ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าหน้าที่ระเบียบของ กรม ด่านที่เขาให้เราคนไทยที่ไป เดินเข้าไปแล้วก็ถือกลับมาเนี่ยเขาให้คนละเท่าไหร่นะครับ
อืมคืออาจจะในระเบียบอาจจะมีรายละเอียดอะไรที่แบบว่าปลีกย่อยเยอะอะค่ะนะนั้นตรงนี้อาจจะตอบได้ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะคุณสุรชัย
อันนี้ต้องไป ถูก ต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะค่ะ
ต้องไปดูระเบียบของเจ้าที่ที่กรมของด่านเขาว่าให้คนละเท่าไหร่นะครับให้อารมณ์มารวยถือมาบึก
ค่ะ เราถือเข้ามาในลักษณะยังไงอะไรแบบนี้อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อย
ครับ เพราะถ้าอาจจะ
นะคะ
ครับ
คือถ้าถูกปรับแสดงว่าคงจะเกินมากกว่าแหละครับ
น่าจะต้องไปผิดระเบียบอะไรสักข้อหนึ่งจากในนั้นแล้วนะคะ
อืม
ก็คือเขามาให้ผมมาแบบเขาให้เป็นคนเดียวถืออย่างนี้มันเกินใช่ไหมครับ มันก็เกินมาอันหนึ่งเขาบอกเกินมาอันหนึ่ง
ถ้าคนเดียวต้องเกินแน่นอนครับแต่ว่าไปสองคนถ้าคนละสองเขาไม่เกินนะครับ
ครับผมถ้าเขาแบ่งให้คนที่ไปด้วยอ่ะ
อืม
มันก็ไม่เกิน
ก็ไม่ผิดถ้าอย่างนั้นก็ไม่ผิด
แล้วทีนี้เขาก็มาให้อย่างให้ผมถือคนเดียวเลยสามอันอย่างเงี้ยมันก็เกินมาอันหนึ่ง
ครับแล้ว คุณปัญหาว่าอยู่ที่คุณไปรับเงื่อนไขตรงนั้นหรือเปล่าว่าคุณคนถือเข้ามาคนเดียวนะครับ พอไปคุยต้องไปไม่ได้ไปยอมรับตรงนั้นไว้ว่าอะไร
ครับผม
คุณถือมา อันเดียวหรือกล่องเดียวนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าผมถือมาทั้งสามกล่องอย่างนี้มันอาจจะผิดแล้วแหละครับ
ครับผม ครับ
อืมค่ะ
อืม
มันต้องดูว่าคุณไปบันทึกให้ปากคำกับเจ้าที่อย่างไร
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะ เป็นยอมรับมานะครับ แต่ตรงนั้นเขาก็ส่งแบบ สำนวนไปที่ตำรวจอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าคุณต้องประกันตัวออกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอขึ้นศาลหลังสงกรานต์เพราะว่าหยุด4-5
ครับ
วันอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
อืม
ก็เลยแบบ
ยอมรับไป
ยังไงก็ต้องจ่ายตรงนั้นอยู่แล้วไอ้สรรพสามิตอย่างเงี้ย
แต่ว่าคุณจะได้ยอมรับตรงนั้นไปถ้ายอมรับตรงนั้นว่าถือมาสามกล่องสามแพ็คมันก็ต้องเกินแล้วครับ
ครับผมก็ยอมรับว่าถือมาสามซองคนเดียวแต่ถ้าเราไปโต้แย้งเขาว่า
เกินแล้วก็ผิดแล้วล่ะครับอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าไงแล้วครับผม
ถือมาคนละเท่านั้นเท่านี้มัน
นะครับคุณ
ก็ต้องไปเขาก็บอกว่าต้องไปยืนยันที่ศาลไปสู้ที่ศาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เมื่อคุณให้การยอมรับอย่างนั้นคุณก็ผิดนะ ครับมันก็ลำบากแล้วครับถ้าไปยืนยันว่าสู้ที่ศาลเพราะคุณ
อืม
มันก็จะขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเรายืนยันตามข้อเท็จ
ยอมรับกับ เจ้าที่ไปแล้ว
ครับ
จริงหรือว่ายังไงอะค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> มันอาจจะลำบากตรงนี้นะคะ
ใช่
อืมค่ะ
ผิดแล้วล่ะครับถ้าคุณไม่ยอมรับตรงนั้น
แต่ไปยอมรับไปแล้ว
ว่าคุณถือมาสามกล่อง
ครับผม
นะครับ แล้วก็มันจะพิเศษยังไงแล้วลำบากครับ
อืม
ครับ
ค่ะนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
มากนะคะคุณสุรชัย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ เราอาจจะต้องไปศึกษาต่อนะ
ค่ะ
ใช่คือยอมรับกับพระเจ้าที่เขาไปแล้วนะครับผม
ว่าวิธีการ ค่ะ
อืม
นะฮะ
ถ้าบอกว่าผมถือมากล่องนึงมีคนไงเพื่อนถือมาสองกล่อง ถือมา2มันก็ไม่ผิดนะครับ
อื
ค่ะ
แต่คุณไปยอมรับกับเจ้าที่ว่าผมถือมา3กล่องเอง
ม
อ๋อ
อย่างนั้นก็เรียบร้อยเลยครับ
อืม
คือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าให้จบจบไปยอมรับ
นะครับ
อ่า
จ่ายเพราะว่าอาจจะต้องมีเดี๋ยวต้องมาอะไรขึ้น
ใช่ครับ
ประกันตัวขึ้นศาลเห็นบอกติดสงกรานต์ด้านหลังด้วยโอ้โหฉันจะอยู่
ศาล คือ
อ่
ได้ครับก็ยอ
ก็ไปคิดแบบ
า
มรับไปแล้ว
นั้นแล้วไปยอมรับไงแต่พอสุดท้าย
อ่า
ได้แล้วก็มาปฏิเสธยังไงล่ะ
เราก็มาคาใจว่าเอ๊ะ เราไม่ผิดนี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ พูดเหมือนเมื่อกี้ว่าเหมือนกับไม่ผิดถือมา1กล่องแต่สุดท้ายบอกว่าไปยอมรับถือมา3
อืม
อืมค่ะ
กล่อง มันก็ถือเกินจากที่เจ้าที่เขาอนุญาตอนุโลมให้ว่าคนละไม่
ค่ะ
อืม
เกิน2แต่คุณ
อ่
ค่ะ
ถือบอกคุณถือมา3มันก็ต้องยอมรับผิดตรงนั้นแหละครับ
า อืมอ่ะ
นะคะ
ก็เรียกได้ว่า
ก็น่าเห็นใจเหมือนกัน
หลายท่านอาจจะได้ฟังอยู่
ค่ะ
นะก็อาจจะเป็นนะหนึ่งอุทาหรณ์ละกันเป็นบท
ครับ บทเรียนนะครับ
ค่ะอื
เรียนที่
ครับ
นะให้หลายๆท่านอาจจะนะที่เจอลักษณะแบบนี้แต่อยากจะให้
ม ค่ะ
ผ่านขั้นตอนนั้นๆไปก็ยอมรับไปอะไรอย่างนี้โดยที่ไม่ได้ระบุ
อืม
ครับ
ข้อเท็จจริงนะตามข้อเท็จจริงไปก็อาจจะเกิดปัญหาแบบนี้ตามมาภายหลังนะคะ
นั่น ครับ
ค่ะนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวคำถามฝากขอยก
อืม
ได้ครับ
ยอกเป็นวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์กำธรนะคะ
ได้ครับ ครับ